สบายดีทุกคนตอนนี้ Padubdin อยู่จุดใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์นะเฮาอยู่ที่ห้างภาคสันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็เวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์นะอยู่บนบริเวณจุดนี้เดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศนี่นะมาเบิ่งมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ตอนเช้าเนาะประมาณสิบโมงในตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะจะจะประมาณจากสิบสองโมงหนึ่งโมงเพื่อหลายคนน่าจะหลายเนาะอยู่บริเวณแถวๆนี้ นี่ก็เป็นถนนคูเวียงเนาะทุกคนจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกบ่อนหนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์เนื่องจากว่าจะเป็นจุดที่บ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นก็มักมาย่างเลาะลิ้นอ่าในห้างกันเนาะเดี๋ยวนี้อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็อากาศก็ถือว่าร้อนอยู่ได้ในช่วงตอนสวยๆเนาะทุกคนตอนเช้าตอนแลงอากาศก็ถือว่าดีนะแต่ว่าตอนสวยอากาศก็จะร้อนแล้วก็ตอนนี้ท่านคนลาวเราก็เริ่มนิยมอ่ามาย่างลิ้นอ่ามาเลาะเที่ยวอยู่ในห้างกันแล้วเนาะทุกคนเนื่องจากว่าในห้างท่านมันจะมีแอร์เย็นเนาะมีแอร์เย็นก็มีร้านอาหารมีโรงหนังมีอย่างที่ให้มาแบบมาชิลๆกันได้นะเนาะโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์จังซี่นะอ่านักศึกษานักเรียนจังซี่ก็มักมาเที่ยวกันหลายอยู่ที่ห้างนะจุดนี้ท่านจะเป็นจุดที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นจุด center ของนครหลวงเวียงจันทน์นะทุกคนก็จะมีห้างอยู่อ่าสองสามห้างเนาะอยู่บนบริเวณจุดนี้ดังที่ทุกคนรู้นะอยู่อันนี้จะเป็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะอยู่พู้นนั้นตึกสูงๆนั้นจะเป็นอ่าเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์นะจะเป็นคอนโดแล้วก็น่าจะมีศูนย์อาหารมีอย่างนำนะแล้วก็อันนี้จะเป็นภาคสันตอนนี้คนฮิตสุดๆก็น่าจะเป็นภาคสันนะฮิตสุดๆแต่ว่าคนก็มักมาเบิ่งหนังกันอยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็ไอเต็กคนก็ยังยังไปหลายบ่แม่นคนยังไปหลายคนก็ไปหลายปกติเนาะไอเต็กก็คนจะไปหลายอยู่แล้วโดยเฉพาะอ่านักท่องเที่ยวที่มาแต่ต่างแขวงสิเขาจะมักไปซื้อเครื่องอยู่ที่ไอเต็กเนาะทุกคนก็นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ด้านหน้าห้างเดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนย่างเลาะไปต่อเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งบอนนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยว Padubdin จะพาทุกคนย่างไปเบิ่งบอนด้านหน้าอ่าเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์ได้ทุกคนย่างไปเบิ่งบอนจุดนั้นเนาะจะเป็นอะไรเขาเจ้าน่าจะเปิดแล้วนะเขาเจ้าน่าจะเขาเจ้าน่าจะก่อสร้างน่าจะแล้วแล้วอะไรตอนนี้เดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่งเดี๋ยวย่างไปเบิ่งบรรยากาศเบื้องพักนี้กันระหว่างห้างอ่าภาคสันระหว่างห้างภาคสันนี่กับอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะก็จะมีเส้นทางอยู่ระหว่างกลางแบบนี้ มีเดอะพิซซ่าคอมพานีมีโจมานะอยู่วันด้านหน้านี่ มีห้านอันไก่ทอดสตาร์บัคนะสตาร์บัคอยู่ทางนู้น วันนี้PadubDinรู้สึกว่าอันห้าง อ่า เวียงจันทน์เซ็นเตอร์รู้สึกว่าจะเงียบๆนะ อ่าคนจะมักไปหลายมักไปเบิ่งหนังกันเนาะ อัน เดอะพิซซ่าก็ย้ายมาทางพี่แล้วย้ายมาอยู่ที่ อ่าภาคสันละ ทางพุ่นเขามีตึก ขึ้นอีกตึกหนึ่งเลยอยู่ทางพุ่นนะเห็นบ่ บ่แน่ใจว่าน่าจะเป็นคอนโดหรือเป็นอพาร์ตเมนต์ อยู่แถวแถว ดงปะ <laughs> บ่แม่นดงปะแลบดงปะลานนะ ดงปะลาน เดี๋ยวยางมาเบิ่งทางด้านหลังของ ภาคสันแล้วก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์วันนี้บอลเขาเจ้าฝากรถจักร คนมาหลายหลายเลยคนเริ่มมานี่ยังบ่หลายแต่ทีมต้องน้อยนี่จนเต็มเลยแหละ ก็จะมีทั้งคนเขาจะมาเฮ็ดเวียกแล้วก็คนเขาเจ้ามาลิ้น มื้อนี้ก็จะมีนักเรียนมีนักศึกษามาหลายแน่นอนครับเป็นมื้อพักมื้อวันเสาร์ อันนี้เป็นอีกทางเข้าอีกทางหนึ่งของภาคสันอยู่ทางด้านหลัง อันนี้ก็เป็นบอน จอดรถที่เป็นเป็นคอกรถจักรฝากรถจักรเช่นเดียวกันนะถ้าเต็มอยู่ทางพุ่นแล้วเพิ่นจะมาทางนี้ อันนี้ฮั่นจะเป็นทางด้านหลัง ของ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะทางด้านหลังเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ออกไปนี้ออกไปทางดงปะลาน รถใหญ่ลงไปจอดทางลุม รถใหญ่บ่ได้เสียเงินนะทุกคนมาจอดได้นะจอดฟรีอยู่ที่ ทั้งเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็ทั้งภาคสัน แต่ว่ารถจักรต้องฝากนะรถจักรต้องมาฝากนะ คันละ สี่พัน กีบอะไรก็จะว่าถ้าถามว่า ห้างใน ในนครหลวงเวียงจันทน์นี้มีคนมาย่างหลายบ่ก็ ก็ตามประชากร ในนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ตามประชากรในลาวเฮาเนี่ยทุกคนนะจะให้แบบมีคนหลายคือแบบ คือประเทศไทยเขาจะมีประชากรหลายคือเวียดนามจังซี่ก็ ก็คงจะบ่หลายเท่านะเพราะว่าพอได้เห็นเขาเจ้ามาเฮ็ดคอนเทนต์ว่า อ่าห้างในนครหลวงเวียงจันทน์ บ่มีคนย่าง เขาเจ้าก็สิเลาะขึ้นไปทายอ่าชั้นชั้นสามชั้นสี่อย่างที่เพิ่นยังบ่ทันได้แบบบ่บ่ได้มีห้านขายเครื่องบ่ได้มีหยังอะนะก็จะบ่มีคนเลยแต่ถ้าว่าคือห้างพักสันนี่เนาะถ้าว่าเราไปย่างอยู่อ่าชั้นหนึ่งกับชั้นใต้ดินที่มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่มี food court แล้วก็อ่าชั้นหนึ่งนี่คนก็จะหลายคนก็จะหลายอยู่เนาะอ่า <laughs> ก็มีคนเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะย่างไปทางเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็จะย่างไปอัปเดตเบิ่งเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์บอนที่ติดกับตลาดเช้าระหว่างสองห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์กับภาคสันนี่เขาจะจะมีขายเป็นพวกหมากไม้หมากส้มแล้วก็มีขายของกินลิ้นนะตอนสวยนี่คนจะย่างผ่านไปผ่านมาอยู่อยู่สองห้างอยู่จุดนี้เนาะคนจะย่างผ่านไปผ่านมาหลายนะเขาเจ้าได้ขายดีดีนะเขาเจ้าได้ขายดีอันนี้คือเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เพิ่นมีงานอหย่างก็บ่แน่ใจน่าจะเป็นแบบขายอาหารบ่หมูตุ๋นตอนเช้านะกำลังกำลังเริ่มเปิดร้านสวยๆเพิ่นแหละคนจึงจะหลายเป็นอาหารแนวกินลิ้นนะทุกคนมีโต๊ะให้นั่งกินอีกแต่ว่าตากแดด <laughs> มีบางโต๊ะก็มีคันโฮมอยู่บางโต๊ะก็ตากแดดนี่คือทางเข้าไปเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เอ๊ะเพิ่นมีงานอหย่างเนาะเป็นเทศกาลฮูปเงาญี่ปุ่นโอ้เทศกาลฮูปเงาญี่ปุ่นเดี๋ยวลองเข้าไปจอบเบิ่งน้อยหนึ่งเป็นอะไรมีโซรถอืมอันนี้คือชั้นหนึ่งของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะชั้นหนึ่งก็ยังตอนเช้าอยู่หน่อยทุกคนยังตอนเช้าอยู่คนก็จะเงียบๆส่วนหลายคนก็จะมาเบิ่งหนังกันหลายอยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่เห็นบ่คนมาก็จะขึ้นไปที่ชั้น C เลยขึ้นไปที่ชั้น C เลยเนาะชั้น C จะมีห้องหนังนี่คือห้างเดี๋ยวเขาจะย่างเลาะไปเบิ่งเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์อ๋อวันนี้กลายเป็นโชว์รูมรถเนาะทุกคน นี่อันนี้คือเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะเอายางออกทางนี้ได้บ่คุณจะเป็นสีเมืองเนาะออกไปทางนี้ถ้าเป็นสีเมืองเข้าไปในฮอมนี่ซื้อออกไปจะเป็นโรงเรียนวัดเทวัดเพียวัดทางพุ่นก็เป็นตลาดเช้าตลาดเช้าก็เป็นจุดสุ่มของคนแล้วนะอย่างหลายคนรู้ถ้าจะยังบ่ทันเปิดแท้จะติ้นนี่ก็ลงไปทางด้านหลังเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์แล้วก็ออกไปตลาดหนองจันในตลาดขัวดินนี่เปิดให้บริการแล้วโรงแรมห้ามรถจักรผ่านอ๋อเขาเจ้าก็น่าจะเปิดแล้วนี่พอได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันก็ดนพอสมควรบริษัทสายส่งไฟฟ้าแห่งชาติลาวโอ้มาอยู่นี่แล้วก็มีห้านอาหารมีอย่างก็เริ่มมาเปิดแล้วแต่ว่าน่าจะยังบ่ทันมีแบบอ่าเต็มที่เทื่อนะนะนี่ก็ชุดนี้ก็จะเป็นตลาดเช้าดังที่ได้เว้ามาก็ยังบ่ทันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทื่อแต่ก็แบบบางสิ่งบางอย่างเขาจะเปิดนะด้านหลังเขาจะก็สร้างตึกอีกได้นะโอ้ด้านหลังตึกนี้ก็สร้างตึกอีกบอนที่เขาจะเอิ้นว่าตลาดโคดินในตลาดหนองจันนะก็ดังที่ได้เว้ามาเนาะทุกคนจุดนี้มันจะเป็นจุดที่จุดสุ่มหรือว่าจุดใจกลางจุดสำคัญของนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะมันจะใกล้ๆกับประตูไซใกล้ๆกับวัดพระแก้วใกล้ๆกับวัดศรีเมืองเนาะตลาดเช้านี่เองก็มีห้างค้ามีห้างมีอย่างเกิดขึ้นอยู่จุดนี้ถ้าแบบถ้าแบบในกรุงเทพมันก็จะคล้ายๆกับแบบสยามเซ็นเตอร์สยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์ประมาณนั้นนะทุกคนก็จะเป็นแบบนั้นถ้าเป็นแบบอยู่กรุงเทพนะแต่ว่าในนครหลวงเวียงจันทน์เขาก็จะเป็นเมืองน้อยๆนะก็จะประมาณนี้นี่ก็คือเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์แล้วก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็ภาคสัน ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะทุกคนบริเวณจุดนี้ก็เป็นแบบนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะทุกคนพอเรามาอยู่จุดนี้ก็จะได้เห็นการเป็นแบบลักษณะเป็นตัวเมืองหั้นนะนะจะสัมผัสแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเมืองใหญ่อย่างซี้นะโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยว Padubdin ก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปหาอย่างกินอยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์กันไปกินข้าวอยู่ที่ฟู้ดคอร์ทเหมือนกันก็ไว้โอกาสหน้าเนาะทุกคนเป็นอันไหนเราจะมาอัปเดตในนครหลวงเวียงจันทน์เป็นจุดเป็นจุดให้ทุกคนได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับวิดีโอนี้สบายดี
อันนี้ของประเทศอย่าง
ฟู้ดคอร์ท
拉萨太细心了，我们将会下。